สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับการทำนายตัวเลขมงคลนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายทะเบียนรถเหมือนเดิมค่ะ ก็วันนี้นะคะตัวเลขมงคลของเรานะคะ ก็จะมาทำนายกัน ในส่วนของตัวเลขที่ได้หมายเลขหนึ่งสองสองสามนะคะ ขั้นตอนการทำนายก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่เราจะ ได้วิเคราะห์กันนะคะว่า เราจะมาวิเคราะห์ก็คือคู่หน้านะคะ แล้วก็คู่หลัง รวมกันให้เหลือหลักเดียวค่ะ คู่หน้านะคะสิบสองนะคะ รวมกันให้เหลือหลักเดียวก็จะได้เลขสามค่ะ แล้วก็ในส่วนของคู่หลังค่ะยี่สิบสาม รวมกันนะคะ เหลือหลักเดียวก็จะได้เลขห้านะคะ เขาบอกว่าผลรวมที่ได้ห้าขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลดีทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ในส่วนของการรวมตัวเลขทุกตัวค่ะ ผลรวมนะคะ ก็จะได้หมายเลขแปดค่ะ ก็จะมาดูการทำนายกันนะคะว่า คนที่ได้หมายเลขแปดเนี่ย จะเป็นคนที่ มีบุคลิกนะคะ หรือว่ามีนิสัยอย่างไรกันบ้าง เขาบอกว่าคนหมายเลขแปดก็จะได้กำลังของดาวราหูนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กล้าเสี่ยงด้วยค่ะ ชอบอะไรที่เสี่ยงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ใจนักเลงนั่นเองนะคะ ในส่วนของเลขแปดเนี่ยนะคะ ก็มีความเชื่อว่าจะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนซะหน่อยนะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ อารมณ์เสียได้ง่ายนั่นเอง ก็แต่ในส่วนในเรื่อง ด้านบวกนะคะ ก็คือ บุคคลหมายเลขแปดนะคะ จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าทำการค้าขายได้กำไรดีนะคะ หรือว่าการค้าขายเจริญรุ่งเรืองดีมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาวิเคราะห์ทะเบียนตัวเลขตัวไหน ทะเบียนมงคลตัวไหน ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ